จะหากินนำกันเด้อ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ วันนี้ลาอยู่โคกหนองนานะคะ วันนี้สิมาจี้กะปูนะคะ FC ให้ทายว่าเป็นปูเดียวกันที่ลาไปจับมื้อนั้นบ่ FC มาทายเบิ่งได้นะคะ วันนี้สิจี้กะปูนะคะ ชมบรรยากาศที่โคกหนองนา พอดีว่าอีหล่าน่ะอยากกินแบบจี้กะปูที่ว่าใส่อันน้ำปลาหรือว่าใส่เกลือนะ ทุกคนเคยกินบ่ แบบว่าจ้ำออกมันนะคะ นี่บรรยากาศที่โคกหนองนาค่ะทุกคน ลมวอยๆ คือจั่งฝนสิตกวาดนึง แต่ก็อากาศร้อน แต่ว่าก็อากาศดีอยู่ แบบลมมาเรื่อยๆ นะคะ นี่ทุกคน แล้วนะคะ จี้กะปูอีหล่าถอดออกจากไม้เรียบร้อยนะคะ นี่ มาเบิ่งกัน <laughs> ว่าสิมันบ่นะคะ โอ้ ทุกคนเบิ่ง ว้าย เป็นตาแซ่บบ่นี่ เราต้องเลือกเอาที่เป็นตัวแม่ มันจั่งมันๆ นี่ทุกคน นี่ค่ะ อีหล่านี่ปกติสิมักกินแบบใส่น้ำปลา หรือบางทีก็ใส่เกลือก็ได้ แต่อีแม่ป้อนอย่างน้อยนี่น่าจะเป็นใส่น้ำปลานะ อีหล่าว่า มา เราจ้ำกินกับข้าว ที่จริงกินแค่มันกับมันๆ พอดีมันๆ แล้วก็แบบพอดีแซ่บ ถ้าผู้ใดแบบจะมีรสชาติเพิ่มมาจักหน่อย เราก็สิใส่เกลือจั่งซี้ อีหล่านี่ มีเกลือกับน้ำปลาเตรียมมาข้างๆ เลย อันนี้ใส่จักหน่อย น้อยอีหลีได้ น้อยๆ หน่อยหนึ่ง นี่ ปั้นใหญ่อยู่ แต่พอสิกินอีหลีนะ อีหล่าก็สิบีออกนะคะ มาจ้ำเข้าไปเลยค่ะ แซ่บ แต่บ่ค่อยเค็มปานใดก็ใส่อีก นี่ จ้ำมูดเข้าไปเลยค่ะ มูด วันนี้ไปซิมใส่น้ำปลา สองสามหยดกะโอเคละ อีหล่าติดกินเค็มอยู่นะทุกคน ก็เลยสิย้านเป็นโรคไตอยู่ แต่ว่ามักกินเค็มๆ นัวๆ เนาะ บางคนอีหล่าเห็นเขาใส่น้ำปลาแดกพร้อม แต่อีหล่านี่ยังบ่ถึงขั้นนั้นนะคะ ใส่น้ำปลาใส่เกลือไปก่อน มันก็ใส่รสดี จ้ำมูดไป อันนี้เป็นอ่องน้อย มีอันนี้มันหอมแซ่บๆ ค่ะ เบิ่งกล้ามมัน มันใหญ่ ทุบมาแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะทุกคน มาเด้อนะคะ แซ่บ ปูนาบ้านเฮา ถ้าเกิดแบบเก็บได้หลายเทื่อนะ สิเฮ็ดปูผัดผงกะหรี่ แต่ว่าเป็นปูนาเนาะ เดี๋ยวหาติดตามนะคะทุกคน นี่มาจี้ แล้วก็มาจ้ำกิน อีหล่าบอกความลับหนึ่งก็คืออีหล่ามักกินแฮง ก้ามใหญ่ๆนี่แฮงมัก แต่ว่าต้องทุบพร้อมนะเพื่อน ใส่แข้วกัดมันบ่ดีเท่าไหร่นะ ย้านแข้วมันหล่อนออกนะคะ ถ้าผู้ใดอยากจีบนะคะ เอากับก้ามกะปูมาจีบอีหล่าเป็น 10 ก้ามใหญ่ๆ <laughs> หยอกๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้อีหล่าก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า แค่นี้ล่ะ เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์บอกเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย